ก็อย่างน้อยคุณครูที่อยู่ปัจจุบัน นะครับ ซึ่งปกติแล้วบางคนอาจจะอยู่มามากกว่าครูที่ได้บำนาญที่ทยอยเกษียณไปปีนี้ปีก่อนๆหรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าจะอดถ้าเผื่อว่าดำเนินตามรูปแบบที่คณะพูดมา ผมว่าคณะเรานี่ถึงเวลาที่เราอาจจะต้องฟ้องบ้างแล้วนะ คือถ้าไม่ฟ้องเนี่ยคณะก็คิดว่าตัวเองทำถูก แล้วคนอื่นก็ไม่มี เพราะถ้าคณะเนี่ยพูดตรงๆภาษาชาวบ้าน ถ้าสืบย้อนหลังเนี่ยโดนหนักมากเลยเรื่องแป๊ะเจี๊ยะที่เก็บมาจากโรงเรียนต่างๆ เอาเงินไปทำอะไร แจ้งที่มาของเงินที่ไปตัวนี้ไหม ถ้าเงินตัวนี้ตัวเดียวผมว่าคณะเนี่ย ลำบาก แต่ อย่าลืมว่าตอนนี้ทั้งกรุ๊ปขึ้นเป็นใหญ่หมด ผมพูดคำเดียวนะ ทั้งกรุ๊ปขึ้นเป็นใหญ่หมด กรุ๊ปก็ดูแลกรุ๊ป นะครับ แล้วก็ใครที่สูงมากก็ จับลอยตัวไม่ต้องมีตำแหน่ง นะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ลำบากเหมือนกันนะครับ ก็มีทางเดียวถ้าเผื่อว่าจะต่อสู้ก็ต้องข้อมูลดีๆนะครับ แล้วก็มีหลายเรื่องนะที่ข้อมูลที่มีทั้งทำพลาด ถามว่ามีไหมที่คณะทำพลาดมี นะครับ แต่เนื่องจากว่าที่ คณะเรายังอยู่ได้จนทุกวันนี้ก็เพราะว่าได้ศิษย์เก่า ไม่ว่าจะเป็นจากโรงเรียนต่างๆ ในเครือมูลนิธิ ที่เขาเป็นใหญ่เป็นโต แต่เขาไม่รู้ข้อมูลลึกๆ เขาก็ช่วยเหลือ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ต้อง เพราะฉะนั้นทางที่ดี ไอ้โอกาสคอมโพไมซ์เนี่ยผมว่าไม่มีแล้ว เพราะเขาตั้งมาแบบนี้แล้ว ไม่มีทางแล้วนะฮะ ฉะนั้นต่อไปเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านจะหาครูดีๆ ไม่มี ที่ไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเมื่อเกษียณเสร็จเนี่ย ครูแต่ละคนแทบไม่มีเงินติดตัว การเบิกค่ารักษาพยาบาลไม่ว่าพ่อแม่สามีภรรยา ไม่ได้ ไม่เหมือนไปทำงานที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นรัฐราชการหรือเทศบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเสียครูดีๆหลายคนไปเรื่อยๆ ไอ้ที่อยู่นี่เป็นเพราะเหตุว่าส่วนใหญ่รักโรงเรียน นะครับ ผมว่าดูไปดูมาเนี่ย บัตเตอร์ฝรั่งเก่าๆยังดีสักกว่า นั่นเขาเอาข้อเดียวเลย ให้ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนสุดท้าย แล้วรับไปจนกว่าจะตาย นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับ ว่าเมื่อเดินเรื่องไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง แต่ไอ้เจ้าหมอแม็กนี่ผมชมตรงที่ว่าตอนแรกผมคิดว่าเขาทำเฉพาะโรงเรียนอัสสัมชัญ แต่ปรากฏว่าเขาไปรวด 14-15 โรงเรียนเลยนะครับ ซึ่งการทำรวมกลุ่มมันก็ดี แต่ถ้าตั้งใจฟ้องกันจริงๆเนี่ยผมว่าคณะก็ต้องอ่อนข้อลงมา เพราะว่า ขึ้นศาลน่ะ ยิ่งขึ้นศาลข้อมูลยิ่งทยอยมามากมาย เพราะทุกคนก็ต้องหาข้อมูล นะครับ แล้วประจักษ์พยานที่ปรากฏตามโรงเรียนต่างๆมันมีอยู่ มันฟ้องอยู่นะครับ อันนี้ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามูลนิธิ ซึ่งเป็นมูลนิธินักบวช นะครับ น่าจะเป็นมูลนิธิที่ช่วยคนที่ยากจนด้อยโอกาส นะครับ สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นโรงเรียนของมูลนิธินี้ก็ถ้าเผื่อผมจำไม่ผิดนะ เหลืออยู่ 4 ประเทศ ไทย อินเดีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็อีกอันหนึ่ง 4 ประเทศ นอกนั้นไปหมดแล้วครับ ไปหมดแล้ว แม้แต่คุณสอศิรักษ์ยังบอกว่า ไม่ได้หมายความว่ามูลนิธิเซนต์คาเบรียลจะอยู่ยงคงกระพัน ที่ประเทศไทยตลอดไป ถ้าตราบใดยังเป็นอย่างนี้ เอาง่ายๆคิดง่ายๆแค่นี้ สมมุติว่าผมมีเพื่อนเรียนกัน3คนจบพร้อมกัน คนหนึ่งมาสมัครในเครือมูลนิธิ อีกคนไปที่อื่นไปรัฐบาลไปอะไรเนี่ย พอเช็คเงินเดือนกันแล้ว ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่พอเช็คบั้นปลายชีวิต ฟ้ากับดิน กลายเป็นมาทำงานกับมูลนิธิ กับด้อยกว่าที่อื่น
เงินเดือนเฉลี่ยครูราชการปัจจุบัน
นะครับ
52,000 บาท เงินเดือนเฉลี่ยคุณครูโรงเรียนเอกชนอย่างอัสสัมชัญเงินเดือนเฉลี่ย 25,000 บาท สลับกันเลยนะครับ และไม่มีบำเหน็จบำนาญและไม่สามารถเบิก พ่อแม่และลูกได้นะครับ นี่คือปัญหาปัจจุบันนี้นะครับ